โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าอยู่คิริมา Sukhothai พี่น้อง เป้าหมายมาอีกคลองหนึงครับมันเนี่ย เอาเจ็ดศอกสองเส้นครึ่งลงคือเก่าพี่น้อง ปลาตัวใหญ่บ่ใหญ่เนาะคลองนี่
ว้าว หัวเสียบ <laughs>
เนี่ยครับ เดี๋ยวรอไปดีแล้วพี่น้องมันเนี่ย ตัวจัด
เอ้ามาแล้ว
ตัวจะพอตัวใหญ่ๆพี่น้อง
<laughs> ปลาขึ้นเงียบเสียบเถอะล่ะ โอ้หนูหนูหนูวิ่งไปเป็นทิวอยู่ เอาโดดแล้ว
โอ้
หมด โอ้ยังเหลือยังเหลือ โอ้ตกใจหมด นก โอ้โดดแล้วโดดแล้ว
เออสี่ตัวพี่น้อง มันต้องย่างสองคนนะพี่น้อง
<laughs> ต้องมาหลายๆคนเงี้ย
ต้องไม่หลายคนครับ
ปลาสร้อยก็ตด
พอดีผมมาคนเดียวแต่เว้นมาล่องมาเบิ่งก่อนนะครับ แต่อยากได้ย่อกระทักเข้ามาด้วยพี่น้องเด้อย่อดำย่อขาวกับโปงยงย่อกองแกงลูมิเนียมกระทักเข้ามาได้พี่น้องหรือพี่น้องทั้งสปปลาวครับ อยากได้ย่ออย่างกระทักเข้ามาได้ครับมีบริการจัดส่งคือกันครับผม มันสิแหงคล่องสิเลยพี่น้องช่วงนี้ครับ แต่ว่าเขากับท่านท่านคนไก่บ้านหรอก
<laughs> ไม่ทันคนแถวนี้
อืม
โดดแล้ว โอ้เหลือหมูหลวงหมด นั่นมีอยู่สองตัว
ปลามันตัวใหญ่พี่น้องแต่มัน
ห่างตัว
ห่างโต
<laughs> ปลาโอ้ยลวง ปลามันไม่ซุ่มอ่ะ เขายอมมาเอ้า ฮึม โอ้โห
โอ้โห ต้องไล่จังสิบ่
เออจะสิละ
ปลามันช่วงเป็นตะโยกพี่น้องปลามันตัวงามครับข้างนี้
แต่ปลามันแรงเงียบๆอ่ะ
อืม จนข้อมันเป็นยาวอะ
อืม มันไปลงหนองน้ำลึกๆกันหมดแล้วมั้ง
รอไปน้ำพี่น้องน้ำไหลน้ำน้ำนี่แหละ น้ำโขดน้ำหยังเอา
นี่นี่นี่ไปเร็วเร็วเร็วแล้ว
อืม
อืม
โอ้แต่จนเหรอ
โดดแล้วโดดแล้ว อุ้ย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 
ออกตีนแห่เฉย
ไปแล้ว
เลี้ยงกันไปอยู่
โดดแล้ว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 
โอ้ กลุ่มพี่น้องเอ้ย ตัวงามขนาด
นู่นน่ะไอ้กอบนั่นแหละแถว งาใหม่หัน
อืม โอ้คนว่างเหรอเขาก็รอไปเลยบ่
อืม
ออกตีนแห่เสร็จแล้วอ่ะ
เราไม่ได้กากดา เราหว่านไปเรื่อย
มุดอ่ะ
ไม่ประมาณนะ
อืม เนี่ยปลามันเลาะริมเนี่ยมันอยู่ริมริม งาใหม่ โดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว
คนละตัว
หนีแหมาคือกันพี่เนาะ
โอ้โห
อืม
คนละตัวตัวออกนี่ตัวคนละตัว
เนี่ยดักกันแถวนี้ก็ได้ ได้เรื่อยๆอ่ะ หนีแหมาแล้วโอ้โหเราได้ปลาคอ
โอ้ โห
ออกนี่ตัว รถตีนแห่เลยด้วยอ่ะ
อุ้ยออกไปแก้ว ไอ้กอไม้เนี่ย นั่นแหละ
ปลากระดามกันหลายหลาย
อย่างไปไปเลย
โอ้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 ย
กลุ่มคาอะไรอยู่
<laughs> เอาลวงเลย
มันก็บ่กี่ห้าได้ปะ
มีคนกาดาหวานก็เยอะง่ายไหนนู่นน่ะ
เขาตั้งสามดาสีดาอยู่นะ
โอ้
ไอ้ตรงนู่นพอดีไอ้ตรงสะพานน่ะ
อ๋อหัวสะพานนู่นเลยไง
จ้า
เป็นสิบอยู่นั่นนะ
เป็นซิปคนได้แล้วมั้งน่ะ
อืม หวานหวานเลยจะไปถึงนู่น หวานหวานของงานแสงทองเนี่ย
อือปลาซอยโดด
ของซับนู่นน่ะ
อ๋อใบของหนึ่ง
ของหลังของนี่แหละ
อุ้ย
เอาของนู้นนะมั้ง
ฮะ
ของ
อืม ริมริม โอ้ย
โอ้
ได้ตัวใหญ่เดียวน่ะ
ใหญ่เอง แต่ว่ามันไม่ข่อยจะแน่วะ มันไม่ข่อยชุมเหมือนทุกปีอะ
อืม
ปลามันตัวไม่ค่อยโตปีเนี้ย
จริงไง ของบ้านเรามีแต่ตัวน้อยๆอะ
ก่อนมันจะน้อยเยอะ อืม
อย่างนั้นมีงาดิซี่เด้เด้ เอ๊บ โอ้ ยกแรงไปหน่อย
โอ้
เออต้องไล่งั้นน่ะ
โอ้ตัวปลาตัวงามพี่น้องคว้างนี่
ฝายสอยตัวสวยดีอะ
แต่มันบ่ชุ่มนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นี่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 
โอ้
อ้อนน่ะ
โอ้
มีมีโดดไปอีก
บ่กล้างานนะอย่ามันถืองาใหม่งาหยังนะ
นี่เตรียมไล่วางแอบแอบนี่ เตรียมไล่
เดี๋ยวนะ
ต้องคนต้องเอา อู้ ปลาคอน่ะ
อืม
หนูหนีไปแล้ว
อืม เดี๋ยวมา เป็นมันเป็นใส่เกตทีนะพี่น้อง ตัวงามอยู่ฮะ
วางทับง่าใหม่น่ะ ทับง่าใหม่บ่ หอย
เบิ่งปลาน้ำเหลวพี่น้องนี่
ดูปลาเป็นไปคุณกัน
โอ้
โอ้เร็ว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 ขึ้นมาแล้วโอ้ยอด
โอ้
ไปเข้ายอแล้ว โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ปลาตะเพียน
ใส่ปลาปลาเพิ่นสิขึ้นบ่ล่ะนี่
โอ้ ปลาคอมันน่ะ
เนี่ย
เออบาปอยู่
สองสามตัวก็อยู่ได้
<laughs> ขอให้มันติดเถอะ
มันบังมันบังพวกงาใหม่พวกหยังพี่น้อง
มันง่ายนะหาช่องที่มันลงได้แหละ หาช่องที่มันเห็น โอ้ไปริ้วริ้วริ้วเลยเนี่ย เขายอวะ
โอ้
อุ๊บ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 โอ้
ติดน้ำไหม
ทั้งงามใหม่ทั้งป่าโอ้โห ต้องตุ่มนี่
โอ้ อ๋อ
<laughs>
ปลาเป็นจะขึ้นบนอะไรยังสิ
แถวบ้านเรามันไม่มีที่ยกปลา
สามตัวน้อยบ้านเราอะ
จริงไง
โดดวะ
เอาโดดแล้ว
โอ้ย
ที่ออกก็ออก
สวรรค์นี่พี่น้องปลามันตรงง่างพ้อง พวกพี่มันก็มาหาบ้านแหบ้านหยังกันนะ
<laughs> คนแถวบ้าน ปีที่แล้วมีแต่ตัวใหญ่เลยบ้าน
อุ๊บโอ้ ตัวไปเยอะ
ฉลาดด้วยนะเดี๋ยวจะที่ต่ำ
ตัวมันกัน ลมเท่านี้
ๆโอ้ยปลาเสือปลาเสือเข้ายอได้เด้อ มาแล้วมาแล้วปลาเสือตัวเบลอเลย
โอ้
นั่น
อย่าโดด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  น้ำมันลึกนะแถวนี้
ลึกอ่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้
ไงมันต้องไล่อย่างนั้น ไม่ไล่ไม่เข้าอ่ะ
ปลาอยู่เลาะริมเนี่ยมะ
ปลามันล้อริมเนี่ย
อ่ามันซอยอ่ะ
ถ้าสร้อยล้อริมต้องไหล ต้องคอยไหลมันเลย
อุ๊ย
โอ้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  โอ้ โอ้
อ๋อ
อืมปลาแดงเนี่ย
ปลาแดงฮะ ฟุกยังไง
<laughs> มาไงนั่นแหละ อืมงามใหม่ หวานแฮะ
เอ้า
เอา
ได้แกงแล้ว
<laughs>
สองตัวได้แกงแล้วพี่นะ
ปลากระยงอีกตัว
คลองนู้นก็เยอะนะปลาแดงอะ
ตรงไหน
คลองหลังอะ
อ๋อข้างหลัง ไอ้ละหารนะเส้นนั้นนะ
อ่า อ่า เอาเร็ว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  เอาฮึบ ถึงว่าได้
โอ้ยมา
เฮ้ยไม่บานเลย แฮไม่บานแล้ว อุ้ย
อื้อหือ มันกระโดดผ่านหนาผ่านตานี่นะ
วางใกล้ๆขอบเลย เออนั่นแหละ
นี่ก็สุมกันหมาเลยนะแหละ
อืม
อ๋อ
รู้แห่งกับหมากันเลยสุมมากันเลย
อืมเอาแตนเลาะมาเลยนะ
แต่เรามาเลยบางทีก็มอไซค์
อ๋อ เออนู่นนู่น
อืม
ขึ้นใหญ่ด้วยอะบับเลยเห็นแล้วอะ
อือฮึ
ดีนะไม่เรือ
โอ้ยตัวนี้นี่
เรืออดเลยแหละ
นี่ขึ้นทางหน้านี่แกนี่ อู้อู้โดดแล้ว
เป็นตัวปลาคอเป็นง่ามขนาดพี่น้องกำลังกินแปรซาได้รุ่นเนี่ย
เอาโดดแล้ว
โอ้
เอาเอาติดอยู่
เหลือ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 
โอ้ไปแล้วโอ้โอ้โอ้ ตัวโตไปซ้ำ โดดอย่างสูง
รถเราตรงไหนเนี่ย
เออปลาสอนตัวใหญ่ไปแล้วอะ สองตัวแล้วสามตัวไอ้ตัวในทิวยูนี่รู้นะ ตัวเบลอเลยเมื่อกี้ได้อะ
เอาไปย่างเอาไปเนี่ย
เอาไปทำเอาไปทำปลาแห้ง
ครับผม
โอ้ยปลาแดงอีกแล้วจะไปทำปลาตากแดดอะ
เอาปลาแดงใช่ปะ
จ้ะ และก็แบตากแดดเดียวอะ
ตรงไปนู่นเลย
ข้างหน้านั่นขึ้นบับเมื่อกี้น่ะ
อืม
ทำเลยนะ
ไง
นี่กี่เซนนะ
สองเซนครึ่งอะ
สองเซนครึ่งฮะ
ขาดตัวปลาเลย
น้อยเกินก็จะเจ็บทำนี่นะ
ตัวเล็กทำไม่ไหวอะ น้อยเกินอะ กว่าจะเซ็ตแล้ว
เออ
ตายหนังหลังคดหลังแข็งเลยงั้นอะ
สูงเกิน
ไปเลยตัวโต ติดงาใหม่
โอ
โอ้้
ยโดดไปเลยพี่น้องเอ้ย
ยังเหลือ
ไปไหนด้วยคุณ
หลุดหมด
มาทางนี้ปลามัน ตัวหน่อยพี่น้อง
<laughs> รู้ออกอะ หัวเสียบรู้
ข้องเดียวกันเดือดแท้นี่เนี่ย
มีหม่องโตหม่องเล็กอยู่ป่ะนี่วิ่งนู่นนู่นนู่นนี่วิ่งไปทิวเลย
คุณคุณคุณ
ปลาข้อไม่มีโดนเลยเนาะ
อ๋อนี่มันปลาใหญ่
เออจึกจึกอยู่
อ่าไม่
ทะลุออกหมด
รู้หมดพี่น้องเลย
มันมีค่าอุ้ย
โอ้ เออรุ่นนี้ใครพี่น้อง
อืม เอาข้าวหอมมะลิออกก็ได้มันมีข้าวหอมมะลิอยู่สองถุงสามถุงแค่นั้นนะ โดดออกแล้วแล้วแล้ว โดดไปหลายตัวแล้ว
เหลือปะ
โอ
เหลือปะ
้
โอ้
เหลือตัวใหญ่ไว้ให้ไปยัง
ยังดีพี่น้องได้สองสามตัวครับตัวใหญ่
ยังมีตัวใหญ่ไว้ให้อยู่
เอาเสียบ งานงานใหม่สิพี่น้องไอ้นี่ละปลา
ก็เป็นนั่งไง
นี่ก็ตัวพอได้อยู่
เออมันก็ได้อยู่น่ะไม่ใช่
อึ๊บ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 
ไม่ใช่ว่าไม่ได้มันก็ได้อยู่เด้ ถึงจะไม่ติดทึมหึมก็ เห็นแล้วปะ
อันบ่
ฮึมมองฮึม
นี่บ่พี่น้องเอ้ย
ฮึม มีอยู่ตัวหนึง <laughs> ปลาตะเพียนหน่อย
โอ้ โอ้ จะเปลี่ยนหน่อยพี่น้อง
อ่าแน่ยังมีอยู่เด้ <laughs> สามตัว
สามเส้นก็ได้ทั้งรุ่นนี้
อืม คนคนยกหอบเฮ็ดแล้วทีนี้
มันตื่นแล้ว ยากยาก
บอกนั่นน่าจะเลยกิน โอ้โอ้โอ้ โอ้
ปึ๊บ
โอ้ยลวงหมด <laughs> เอ้ย คือว่าลวงหมดอยู่
มาแซ่มาสิเต็มมายะอยู่เนี่ย
อืม
กูมัน
กูหมดมาแซ่อยู่ โดดให้ดุงดังดุงดัง โอ้นั่น
เอ้า
<laughs> โดดใส่คน โอ้ ลวงหมด
ยังไข่มันยังเหลือตัวใหญ่ๆหายอยู่นะ มันยกมาหายหมดเลย
นู่นนู่นโดดเข้ายอแล้ว ตัวโตด้วย
อือ
<laughs> เหลือสองตัว <laughs> โดดบุบบ้าบุบบ้ายังดีเหลือสองตัว
ขาอะไรอยู่สองตัว อืม
โอ้ ตรงนั้นคือโดดดีแถบมา อู้ ปลาโตนะ
อืม
โอ้ โดดไปอีกตัวโต
เออ เอา
เอามาแล้ว
ไอ้ปลา เสียมตัวหนึ่งครับ
มาแล้วมาแล้วปลาเสียม
น้ำมันเลิกบ่ครับเลิกบ่
อืม อุ้ย
อู้
ตะเพียนมือตัวเบลอ
ว้า
โอ้ยตัวใหญ่เลยอะ
ปลากระสูพี่น้อง
ปลากระสูบเหรอ
อ่า
คิดว่าปลาตะเพียนโอ้หางมันแดงแดง
เกือบตำ เกือบตำปาก ไอตัวที่มันขึ้นนี่นะ
เนาะที่เม็ดฟองๆนี่ไหม
อืม
โอ้ตัวเบลอเลยอะ
หลบบ่ทันพี่น้อง
ยอยืดขึ้นไปแล้วคิดว่าจะอยู่
ติด
ติด
ติด ขาดขาด
พึบพึบ โอ้โห กิ่งไผ่
โอ้ติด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  ขาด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 เนาะปลากระทิ
<laughs> ปลากระติดงาไม้กระติด อันน่ะ โอ้
เฮียก็เฮียไปเนาะ หัวเสียบ
โอ้โห
เบิดแห้งพี่น้อง ผมไม่แห้งกัน นะครับอันนี้
มันแค่กับเศร้า มันเคยว่ากันไหม ติดติด
มันยางย่อสิต้องทำใจพี่น้องย่อ
<laughs> ก็ไม่รู้ว่ามองไหนมัน เอี่ยมไม่เอี่ยมไม่เด็ด อืม มันวิ่งเป็นทิวเป็นริ้วไปแล้ว เอ้า แตกสดๆไป
โอ้
เหลือตัวเนี้ย
นั่นก็ปลากระดา โอ้
โอ้
เออ ตัวงามขนาดพี่น้องมันนี่ บ่ไหวพี่น้องมันแห้งกับกราบครับ
เลี้ยงได้
ปลากุม เพิ่งกับปลาเก็ดไปแห้งให้แหน่ว่าสันเนี่ย
อืม
ออเดอร์ปลาสดก็ยังบ่นี่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้า
มันเฮียเบิด
นี่ครับ นี่เนาะ ปลา
โอน
ทางนี้เอิ้นปลาโอน ทางบ้านเฮาเอิ้นปลานางครับ ไม่ก็ติดมันนะ แต่ยักตัวสองสามตัวมั้ง
สองสามตัวเนาะ
บ่คิดว่ามันสิติดดีปานนี้พี่น้องตอนแรกว่ายกว่าสิกลับแล้วครับมันบ่ติดเลยครับตอนแรก ยกไปยกมาก็พอเออเริ่มติดแล้วครับเรื่อยๆแล้ว หรือมันตื่นแหกับบ่หูนี่
ตื่นเห็นแล้วมันอยู่ในป่า
อืมปลามัน บ่เคยพอย่อพี่น้องบ่เคยถือย่อนะครับ ก็ถือว่าไข่อยู่พี่น้องมันเนี่ย มาไปมกพี่น้องไปอยากไปมกก็ไปมกเด้อ หนวดยังไง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าพี่น้องครับจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม